กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดปฏิบัติการขับเคลื่อนการปรับเปลี่ยนกิจกรรมการผลิตในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม โดยใช้แผนที่ Agri Map โดยคัดเลือกพื้นที่นำร่อง สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดชัยภูมิ บุรีรัมย์ และจังหวัดอุทัยธานี โดยในปัจจุบันประเทศไทยมีพื้นที่เกษตรกรรมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านไร่ เป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรในพื้นที่ไม่เหมาะสมจำนวน สิบหกจุดหกเจ็ด ล้านไร่ ซึ่งส่งผลต่อต้นทุนที่สูงมาก
การปลูกพืชในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับเราทราบกันดีว่าเกษตรกรเนี่ยนะครับในประเทศเราเนี่ยทำเกษตรในพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยนะครับมาอย่างยาวนานแต่ว่าหลายรายการนะครับหลายพื้นที่ที่เขาจำเป็นต้องทำอยู่ทั้งๆที่เขารู้ว่าผลผลิตออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้เราก็เป็นที่มาที่เราจัดทำเป็นแผนที่เราเรียกกันว่า Agri Map นี่นะครับซึ่งแผนที่ Agri Map เนี่ยก็จะทำให้เกษตรกรนะครับหรือว่าผู้บริหารทั้งหมดเนี่ยได้ทราบเป็นฐานข้อมูลในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่าต้นทุนก็สูงมาก Agri Map ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยใช้ในการวางแผนที่จะวางแผนในเรื่องการปรับเปลี่ยนนะครับวางแผนที่จะทำให้ผลผลิตสินค้าเกษตรของเกษตรกรนั้นนะครับได้นำไปสู่เป้าหมายนะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการทำให้เกษตรกรเนี่ยได้มีการทำเกษตรที่ถูกต้องนะครับลดการต้นทุนการผลิตแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้ได้ใน Agri Map เนี่ยมันจะเอาข้อมูลเรื่องของดินของน้ำมาใส่เข้าไว้ด้วยซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มีความสำคัญในการทำเกษตรดินและน้ำเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยากจะโดยเฉพาะเรื่องเรื่องดินเนี่ยนะเป็นพื้นฐาน
ทั้งนี้กรมพัฒนาที่ดินในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทโดยตรงในเรื่องของการพัฒนาที่ดินทั้งในด้านการอนุรักษ์ดินและน้ำ การปรับปรุงบำรุงดิน การแก้ไขดินที่มีปัญหาในการทำการเกษตร ได้จัดทำองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลดินและความเหมาะสมของพื้นที่อยู่ใน Agri Map พร้อมแล้วสำหรับการนำมาใช้ประโยชน์เพื่อการปรับเปลี่ยนของพี่น้องเกษตรกร
พูดถึงในเรื่องของแผนที่ Agri Map นะครับก็ขอเรียนให้ทราบว่าแผนที่ Agri Map นะครับเป็นแผนที่ซึ่งรวบรวมข้อมูลเชิงแผนที่ซึ่งเกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดินน้ำพืชนะครับเส้นทางคมนาคม จุดที่ตั้งโรงงาน จุดที่ตั้งจุดรับซื้อ หรือข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรสำหรับแผนที่ชุดนี้นะครับเมื่อนำไปใช้เนี่ยก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกร หรือท่านผู้บริหารเนี่ยทราบว่า พื้นที่บริเวณใดบริเวณนั้นนะครับ จะมีความเหมาะสมในการปลูกพืชชนิดใด ซึ่งจะแบ่งออกเป็นตัวอักษรครับก็คือ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม และก็ N นะครับ เอส หนึ่ง ก็คือมีความเหมาะสมมาก เอส สอง ก็คือเหมาะสมปานกลาง เอส สาม เหมาะสมน้อย และ N ก็คือไม่เหมาะสมนะครับ จากสี่ชั้นความเหมาะสมเนี่ยเราสามารถจะแบ่งได้เป็นสามกลุ่มย่อยๆนะครับเพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการ บริเวณที่เป็น เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เนี่ยเราบอกว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีความเหมาะสมในการปลูกพืชชนิดนั้นนะครับการบริหารจัดการในดินชุดนี้ในกลุ่มนี้ก็คือในเรื่องของการเพิ่มผลผลิต เนื่องจากว่า ดินมีความสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับวิธีการใดในด้านของการพัฒนาดินที่จะเอาไปเพิ่มผลผลิตได้นะครับทางกรมพัฒนาที่ดินนะครับก็จะเข้าไปสนับสนุนนะครับกลุ่มดินกลุ่มที่สองก็คือกลุ่ม เอ ส สาม กลุ่มนี้เนี่ยมีความมีความเหมาะสมในการปลูกพืชชนิดนั้นน้อยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมาพิจารณาครับว่าหากไปเติมเต็มในส่วนที่เขาขาดแล้วเนี่ยโดยมีการตลาดรองรับที่แน่นอนเนี่ย มันจะคุ้มทุนหรือไม่นะครับตรงนี้เนี่ยทาง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านให้วางรากฐานไว้ว่า ตรงนี้เนี่ยถ้าหากพัฒนาแล้วคุ้มทุนมีจุดรับซื้อผลผลิตแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะนำวิธีการต่างๆของการพัฒนาดินเข้าไปปรับปรุงให้ตรงนี้จากที่เคยมีความเหมาะสมน้อยอาจจะพัฒนาขึ้นเป็น บริเวณที่มีความเหมาะสมปานกลางก็ได้นะครับหรือจะมีการปรับเปลี่ยน ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรในการที่จะ มาบริหารจัดการพื้นที่ของตนเองโดยใช้ข้อมูลจากแผนที่ Agri Map ตัวนี้นะครับ มาถึงตัวสุดท้ายก็คือ ตัว N ก็คือพื้นที่ที่ ไม่เหมาะสมในการปลูกพืชชนิดนั้นๆนะครับก็ก็มีแนวทางครับในการที่จะ ปรับเปลี่ยนนะครับเราเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนชนิด ของกิจกรรมในการผลิตนะครับไม่ว่าเปลี่ยนจากพืชชนิดที่หนึ่งไปเป็นพืชชนิดที่สองอาจจะเหมาะสมในการปลูกอ้อยก็ได้อาจจะเหมาะสมในการปลูกมันสำปะหลังหรือปลูกหญ้าชนิดอื่นยกยกอย่างเช่นหญ้าเนเปียเพื่อใช้เป็นพืชอาหารสัตว์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เราก็ไปพบครับในหลาย ๆ พื้นที่ซึ่งประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนพืชนะครับยกตัวอย่างเช่นจะเปลี่ยนจากข้าวไปเป็นหญ้าเนเปียไปเป็นพืชอาหารสัตว์ของโคนมหรือโคเนื้อ
มีโครงการหลายๆโครงการว่าที่กรมพัฒน์และ กรมปศุสัตว์เขามาแนะนำครับ ให้ลดพื้นนามาปลูกหญ้าครับ รู้สึกว่าที่เหมาะสมกว่าปลูกข้าวครับเหมาะเพราะว่าปลูกแล้วมัน งามแล้วมันได้รับผลประโยชน์ดีกว่า เช่นว่าเราเอาไปตัดไปให้สัตว์กินเนี่ยมันมันรู้สึกว่าที่ดีกว่า แล้วผลตอบแทนก็ ไร่ต่อไร่เนี่ยมันก็ได้หลายกว่านาข้าวครับกรมพัฒนาที่ดินเขาแนะนำเช่นทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพ ตรวจดินอะไรนั่นครับ แล้วเขาก็มาแนะนำว่าดินเราเหมาะสมอะไรมัน ขาดธาตุอะไรครับดีครับเพราะว่ากรมพัฒน์เขาก็แนะนำตลอดก็ขอขอบคุณหลายๆและการรัฐบาลก็ดีที่สนับสนุนให้โครงการอนุรักษ์กระบือนะครับเพราะ รู้สึกว่าดีครับครับมีอาชีพแล้วก็มีอาชีพ ค่อนข้างที่เป็นหลักน้อยนึงนะครับ
แผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก Agri Map นับว่าเป็นแผนที่เกษตรที่บ่งบอกสภาพดิน แหล่งน้ำ โรงงาน ตลาด และโลจิสติกส์ เป็นประโยชน์ทั้งกับผู้บริหารที่จะใช้ในการกำหนดนโยบาย และวางแผนการผลิตทางการเกษตร ตลอดจนในระดับปฏิบัติการ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมการผลิตภาคการเกษตรของไทย โดยในปัจจุบันได้ดำเนินการจัดทำแผนที่ Agri Map ครบทุกจังหวัดทั่วประเทศ และได้ส่งมอบผู้ปฏิบัติงานในระดับจังหวัดแล้ว